ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Ranger ตัว Next Gen พร้อมกับขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบดีไซน์เจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับ ซึ่งออกแบบมาให้เฉพาะ Ford Ranger ตัว Next Gen โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับในส่วนเจ้าตัว Ford นะครับตัว Ranger นะครับตัว Next Gen นะครับตัวคันสีขาวทางด้านซ้ายผมนี้ครับอันนี้ก็ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับเสียงกลางจะไม่จมนะครับได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Ford Ranger ตัว Next Gen คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ชมนะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับดูงาน damp ดูความยืดหยุ่นของแผ่น damp calibrate นะครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับจะยึดเกาะตามโครงสร้างของเจ้าตัว body รถ โดยเฉพาะนะครับรถทางค่ายฟอร์ดนะครับตัวโครงสร้าง body รถนะครับจะมีรอยโค้งรอยเว้าค่อนข้างสูงนะครับตัว damp มันก็ยึดเกาะนะครับตามโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับจะขึ้นลายตัว body เราเห็น นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับเวลาติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถฟอร์ดนะครับจะมีปัญหากันมากนะครับพอเจอนะครับช่วงรอยเว้าตรงนี้ครับจะต้องมาผ่า damp กันนะครับก็เกิดปัญหาเรื่องค่า leak แต่ดูงาน damp และดูความยืดหยุ่นของ calibrate นะครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับยึดเกาะตามโครงสร้าง body รถครับเห็นไหมฮะจนขึ้นลายตัว body เราเห็น และนอกจากนั้นครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับดูการซับเสียง นะครับนิ่งมากๆครับไม่มีค่าพวก vibration เลยครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เห็นไหมครับ มีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford นะครับตัว Ranger ตัว Next Gen โดยเฉพาะเพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ชัดเจนนะครับลดค่า incident พร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์จนเป็นที่แพร่หลายณขณะนี้นะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Ford นะครับตัว Ranger ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Ford นะครับตัว Ranger นะครับตัว Next Gen นะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับ1นะครับตำแหน่งเบาะ นะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวตู้ sub นะครับอยู่ที่ด้านหลังพนักพิงตัวนี้นะครับนี่คือนะครับขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้ว ออกแบบดีไซน์มาเฉพาะนะครับรถ Ford Ranger ตัว Next Gen โดยเฉพาะเห็นไหมครับดูครับตัวตู้นะครับเข้ารูป แล้วนอกจากนั้นครับปริมาตร match กับเจ้าตัว sub นะครับวันนี้ sub เราใช้ของทางค่าย MTX มาทำการออกแบบนะครับซึ่งมีเจ้าตัว Power Amp นะครับอยู่ในตัวตู้นะครับ built-in มาเรียบร้อย เห็นไหมครับดูการติดตั้งมีความลงตัวและที่ประเด็นสำคัญนะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลและนอกจากนั้นครับตำแหน่งนะครับเบาะครับเราก็ยังพิงได้เหมือนเดิมนะครับนั่งสะดวกสบายเหมือนเดิมนะครับไม่มีการดัดแปลงนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Ford Ranger ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง รวมทั้งขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับเห็นไหมครับการออกแบบนะครับตัวตู้ดีไซน์มาเฉพาะเจ้าตัว Ford นะครับ Ranger ตัว Next Gen โดยเฉพาะนะครับตัว SubWoofer นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้ว นะครับพร้อมกับนะครับมีเจ้าตัว Power Amp นะครับ Built-in มาเรียบร้อยนะครับเพื่อมาได้เจ้าตัว SubWoofer นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับให้สังเกตนะครับการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับได้รูปทรงเบสที่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under. My brother's doing fast on my mother's TV. Says she watches too much. It's just not healthy. All my children in the daytime, Dallas at night. Can't even see the game or the Sugar Ray fight. The bill collectors, they ring my phone and scare my wife when I'm not home. Got a bum education, double-digit inflation. Can't take the train to the job. There's a strike at the station. Neon King Kong standing on my back, can't stop to turn around. Broke my sacroiliac, a mid-range migraine, cancer membrane. Sometimes I think I'm going insane. I swear I might hijack a plane. Don't push me, 'cause I'm close to the edge. I'm trying not to lose my head. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under.
A child is born with no state of mind, blind to the ways of mankind. God is smiling on you, but he's frowning too, because only God knows what you'll go through. You'll grow in the ghetto, living second rate, and your
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ เบสนะครับมีความพอดีนะครับได้รูปทรงเบสที่ดีนะครับการทำงานความถี่นะครับระหว่างเจ้าตัว SubWoofer กับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง นะครับการถ่ายทอดเรทของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford นะครับ Ranger ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Ford นะครับตัว Ranger ตัว Next Gen นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับการออกแบบตัวตู้ SubWoofer นะครับออกแบบมาเฉพาะตัว Ford นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Ranger ตัว Next Gen คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ นะครับเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับแล้วขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ